เอาละครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นกิจกรรม อะไรก็ไม่รู้แต่รู้ผมรู้ที่รู้ว่าหัวมันสวยมากครับ ไปหน้าที่กิจกรรมแล้วตอนนี้ผมก็อยู่หน้ากิจกรรมนะครับ ผมก็จะสุ่ม100เพชรก่อนนะครับ ได้อะไรโอ้ ไม่ออกนะครับ อีก100เพชรครับ ก็ไม่ออกเอ้ยได้1อันมาแล้วครับท่านผู้ชม1อันครับ ได้สกาชมพูด้วยอีก101ฟาร์มาร์โออีก ผมจะสุ่มทีละ100เลยนะครับ ให้มันหมดเลยนะ จะรู้ว่าเกลือไม่เกลือ ได้กับกระเป๋า อีก100เพชรอุ้ยเพชรผมจะหมดแล้วเพชรผมเหลือ200นะครับ กดอีก101ครับ ได้อะไร โอ้ เฮ้ยมันเกลือจังวะ GM อีก101ครับ อ่ะ ได้มา2โทเค็นโอ้โห500เพชร700เพชรได้2โทเค็น นะครับ โคตรท้อเลยนะครับ เหลืออยู่19เพชรนะครับ เดี๋ยวผมไป เข้าเกมเดี๋ยวผมไปเก็บเพชรเอานะครับ ถ้าได้25เพชรเดี๋ยวผมก็จะมาสุ่ม อีกดูว่ามันจะได้ไหมครับ โคตรท้อเลยโอ้ย เอ้า ทำไมของเราไม่เห็นนะครับ เดี๋ยว อ๋อนี่ครับมันต้องส่งเข้าไปในห้องนะครับเราเลือกเอาเลยครับว่าเราจะเอา <coughs> นี่ครับเราสามารถแลกสุ่มอีกครั้งหนึ่งได้นะครับผมก็จะลองอ๋อ ได้ส่วนลดนะครับเดี๋ยวผมจะลองแลกสุ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ ได้อ๋อ ได้อะไรก็ไม่รู้นะ GM เนาะ ทำไมมันเกลือจัง GM นะครับผมก็จะมาดูของที่ผมส่งเข้ามานะครับผมก็จะได้ เป็นพวกนี้นะครับเป็นผ้าแต่อะไร MP40 สีม่วงแล้วก็สกา ชมพูนะครับ แล้วก็ฟาร์มมานะครับ ก็จะได้ ของพวกนี้ครับ7 วัน 30 วัน 3 วัน 7 วันโอ้ แล้วผมก็จะไม่ยอมนะครับผมจะลองเดี๋ยวผมจะเก็บตังค์มาสุ่มอีกนะครับ กิจกรรมนี้ออกยากนะครับ โอ้ย25เพชร กิจกรรมนี้ออกยากนะครับท่านผู้ชม เกลือชิปเกลือชิป700เพชรได้แค่2โทเค็นเกินไปนะครับ